สิบหกโล
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ผมอยู่กาญจนบุรีครับผม เพิ่งมาถึง เมื่อคืนประมาณ เที่ยงคืนครึ่ง ฝนตกตลอดทางเลยครับตั้งแต่กรุงเทพ สภาพอากาศเช้านี้ถือว่าไม่ร้อนมากครับกำลังดีครับผมเนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลย ป้าเดี๋ยวผมจะพาไปวัดถ้ำเสือเป็นที่แรกครับ ตอนนี้ก็ถึงวงเวียนหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับผม อุ้ยภูเขาสวย ชอบครับชอบมากเลยครับ ชอบภูเขาอ่ะ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองครับผม คือ
เราไปภูเขาดิ
โอ้โห
ในนั้นมีปลาด้วยเหรอ
ฮะ เฮ้ย
ทำอะไร
สวยอ่ะ <laughs>
แม่น้ำแควได้ไหม
แม่น้ำแควแม่น้ำแม่กลอง
ฮะ
แม่น้ำแม่กลอง
นี่นะ
อืม สวัสดี กาญจนบุรี <laughs> วัดถ้ำเสือ เลี้ยวซ้าย เพื่อนเห็นเห็นวัดปะอยู่บนดอยอ่ะบนภูเขาอ่ะ อากาศดีมาก ไม่ร้อน ถึงแล้ว วัดถ้ำเสือ ปีเตอร์ ปีเตอร์ มันเข้าได้กี่ฝั่งอ่ะมันเข้าได้สองฝั่ง เข้าด้านหน้ากับด้านหลัง
ไม่คือเยอะแล้ว ไม่เปิดชีวิตเลยนะ
ไม่เปิด ฝั่งนี้ก็ไปได้ โอ้ สุดบอกเลยลูกพ่อโอ้ ปึ๊บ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 ถึงถึงถึง
ทำไมน้อง
รถมอไซค์จอดตรงไหนนู่นนะ ยังไม่จอดครับโอ้โห
นั่นไงคาเฟ่ที่เห็นกัน
อย่าเพิ่งลงยังไม่จอดตรงนี้
อย่าเพิ่งไปนะผมหัวทิ่มเลยนะ
เดี๋ยวพามาดูวิว มีคาเฟ่ครับ คาเฟ่ ข้างวัดถ้ำเสือชื่ออะไรเนี่ยไอดินกลิ่นข้าว
ตรงนู้นก็มีอีก หมดเลยอ่ะ
อันนู้นน่าจะเป็นมีนาคาเฟ่อะ อันนี้มีที่ถ่ายรูปด้วย ตรงนู้นก็มี นี่ก็มี
ตรงนู้นก็มี
นาข้าว นาไม่นาที่ไม่มีข้าวนาข้าวที่ไม่มีข้าว ยังไม่จอดครับยังไม่จอด
ต้นไม้
<laughs> ขับรถเล่นก่อน อืม เฮ้ยมุมนี้สวยวัดถ้ำเสือ ฝั่งนี้เป็นบ้านคน คนเยอะมากครับ รถตู้เต็มเลย มอไซค์จอดตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละที่ใส่
ได้ไหม
ไม่เลย
ไม่เป็นไร ถึงแล้วครับผม สุภาพสตรีแต่งกายให้สุภาพ วัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ควรแต่งกายสุภาพและเคารพสถานที่ครับผม ถ่ายกันเอง นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับ ลมเย็นมาก อ๋อ คนเยอะมากเลย คือมุมนี้จะเป็นมุมมุมทุ่งนา ทุ่งนาที่ไม่มีนา เอ้ย ทุ่งนาที่ไม่มีข้าว
ลูกฝังเลย ตัวลูกตัวลูกตัวจะได้ยินเสียงไหมเคยปะ กว่าจะรูปดังน่าจะเป็นบาดทะยักก่อน ฮะ โอ้ย
เรายังไม่ถึงยังมีบันไดขึ้นไปอีก <laughs> เดี๋ยวฟัง อ่า โอ้ ตรงนี้สวยอ่ะ ลมเย็น ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกิน กินก่อนข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวไปหาเนี่ยข้างๆวัดข้างๆวัดเห็นมีคาเฟ่อยู่เดี๋ยวไปหากินตรงนั้นดีกว่า สิบโมงกินข้าวสิบโมง <laughs> ข้าวเช้าสิบโมง ไอดินกลิ่นข้าวครับ เนี่ยลงลงจากวัดมาก็ ซอยข้างๆเลย เดี๋ยวเข้าไปโลด ไอดินกินข้าวกาแฟสดอาหารไทยส้มตำ หลังวัดถ้ำเสือ ถึงแล้วครับผม นี่ อยู่หลังวัดเนี่ยวัดอยู่ข้างบนนี่ ไปดูครับว่ามีอะไรกินบ้าง จอดตรงไหนจอดตรงไหนจอดตรงไหน นี่ละกันว่างสุดละ ปึ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ด้านในจะมีคาเฟ่อาหารตามสั่งส้มตำ
ครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ด้านหลังฮะ
ข้างในใช่ไหม
เชิญครับ ครับ
ขอบคุณครับ ว้าวมาแล้วครับผมส้มตำปูปลาร้าไก่ทอดต้มยำ
อร่อยอ่ะ
ถั่วเนี่ย <laughs> กินถั่วเนี่ย ต้มยำต้มยำ ไก่ครับ อืม หิว ไอดินกินข้าวครับ อยู่ข้างๆวัดถ้ำเสือแนะนำแนะนำ